ก่อนจะพาทำผัดพริกถั่วหมูสามชั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมูพรมันยังไม่ละลายทุกคน ลืมเอาออกมาจากช่องแช่แข็ง เราก็ไม่รู้จะทำยังไงพรก็เลยเอาเกลือมานะ เรื่องของเรื่องพรเคยเคยอ่านเจอใน YouTube เคยเลื่อนไปเจอนะเขาบอกว่าให้เอาเกลือเนี่ย ลูบๆแบบนี้นะ มันจะละลายไว ไวกว่าปกติ บางทีเราแช่น้ำมันอาจจะช้ามาก นี่นะ นี่มันสายมากแล้วพรก็เลย เนี่ยจะทำแบบนี้เนาะ เพราะว่าให้ลูบให้ทั่วเลยนะเห็นไหมอย่าให้มีที่เว้นเลยนะคะ ลูบเกลือไปแบบนี้ นี่เป็นเกลือเม็ด เป็นเกลือเม็ดนะคะ เกลือ เกลือทะเลนะ นี่เลยนะ มือชาเลยทุกคน เย็นเจี๊ยบเลย พอจะดูที่ว่ามันจะสักกี่นาที ถึงจะนิ่มเนาะ พอนิ่มแล้วเราก็หั่นได้ แต่นี่มันไม่นิ่มนะ มันยังแข็งโป๊กอยู่เลย เดี๋ยวเหยาะน้ำลงไปนิดนึงดีกว่า เอาน้ำใส่เกลือไปนิดนึงดีกว่า จะได้มีน้ำนิดนึง ไม่งั้นมันลูบ มันลูบยากเพราะว่า เกลือควรเป็นเกลือเม็ดใหญ่ นี่นะ ใส่ไปทุกซอกทุกมุมเลยนะ โอ้โห โอ้ยมือชา มือชา ปกติเขาจะใส่ถุงแช่น้ำเนาะ เวลาจะละลายใส่ถุงแล้วก็แช่น้ำไว้ แต่ไม่รู้กี่นาทีถึงจะละลายเนาะ แต่ตอนนี้คือหิวข้าวแล้วทุกคน จะรีบทำ ควรจะจับเวลานะว่ามันจะ จะยังไงนะ เดี๋ยวควรจะจับเวลาเนาะ นี่นะคะ สี่นาทีผ่านไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย นิ่มแล้ว เนี่ยนิ่มแล้วทุกคน นี่เห็นไหม นิ่มแล้วเนี่ย เนี่ย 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 เออ เมื่อกี้แข็งโป๊กเลย คุณบอลจับไม่ได้เลย มือชาไปหมดเลย นี่ค่ะ โอ้ ได้ผลแฮะ เออ วิธีนี้ได้ผล นี่ไง นี่ไง สามารถ สามารถแงะออกมาได้แล้วอะ นี่ นี่นะคะ สามารถที่จะแงะออกมาได้ เออ เออ ก็ดีเหมือนกันนะวิธีนี้ วิธีนี้ก็ work อยู่นะ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เออ เนี่ย นี่ทุกคน เออ ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ไง นี่ไงวิธีเนี้ย วิธีเนี้ย เออใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไม่น่าเชื่อเลยอะ ตายตายตาย รู้แล้วต้องบอกต่อนะคะทุกคน รู้แล้วต้องบอกต่อนะเนี่ย เออเออใช้ได้ใช้ได้ ปกติครูพรจะ เออ เอาเอาใส่น้ำนะ ใส่น้ำในถุงอะ โดยโดยไม่ต้องแกะถุงนะ แล้วก็แช่น้ำ ส่วนใหญ่ทำแบบนั้นเนาะ วิตายละ สุดยอดสุดยอดวิธีนี้ใช้ได้ใช้ได้ รู้แล้วบอกต่อนะคะทุกคน เคล็ดลับเคล็ดลับในการละลายหมู ที่อยู่ในช่องแช่แข็ง อย่างไวนะ อย่างไว อันนี้ไวเนาะ แต่ถ้าแช่น้ำอาจจะช้ากว่านี้เนาะ